ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิรัตน์ ไม้เจริญ ชวนคนรักงานศิลปะ ชมภาพเขียนสีน้ำมัน สีอะคริลิก ที่หลากหลายในนิทรรศการ อารมณ์ศิลป์ ถิ่นคำชะโนด ฟรี ณ สวนวิมานกาแฟ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ที่ร้านวิมานกาแฟบ้านหนองแต้ ตำบลโพนสูง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิรัตน์ ไม้เจริญ อดีตอาจารย์ศิลปะมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และเป็นศิลปินที่มีผลงานวาดภาพจิตรกรรมภาพเขียนฝาผนังวัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวง อำเภอเมืองหนองคาย หลังเกษียณอายุราชการ มาทำงานอดิเรกที่ตนเองชอบ คือภาพเขียนศิลปะ นำมาจัดนิทรรศการอารมณ์ศิลป์ถิ่นคำชะโนด โดยได้รับเกียรติจากนายสามารถ มั่นนอก นายอำเภอบ้านดุง มาเป็นประธานเปิดงาน โดยมีครูแดงบ้านศิลป์ไทย ครูเบิ้มเติมศิลป์ ครูนิคม นามบุญมี ครูสุวิทย์ บัวลอย ครูสดใสบ้านทุ่งศิลป์ รวมทั้งผู้จัดการร้านน้ำโสมกรอบรูป ลูกศิษย์ลูกหา พร้อมทั้งผู้ที่เคารพศรัทธา ร่วมพิธีเปิด ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิรัตน์ ไม้เจริญกล่าวว่า การจัดนิทรรศการอารมณ์ศิลป์ถิ่นคำชะโนดในครั้งนี้ เนื่องจากอำเภอบ้านดุงเป็นอำเภอที่มีศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามมากมาย โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวคำชะโนด ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวเป็นจำนวนมาก และอยากจะสืบสานศิลปวัฒนธรรม จึงได้จัดนิทรรศการดังกล่าวขึ้น เพื่อให้คนที่รักงานศิลปะในพื้นที่อำเภอบ้านดุง และนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดมาเที่ยวชม งานที่จัดแสดงในครั้งนี้ ซึ่งเป็นภาพเขียนสีน้ำมัน สีอะคริลิก ที่หลากหลายเรื่องราว และจะเปิดให้ผู้รักงานศิลปะเข้าชม ได้ชมนิทรรศการอารมณ์ศิลป์ถิ่นคำชะโนดฟรี ณ สวนวิมานกาแฟ บ้านหนองแต้ ตำบลโพนสูง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีทุกวัน ที่ร้านกาแฟเปิดทำการ